ได้แล้วนะครับ เจอลูกออสน้อยมิดคำเลย เห็นนะครับ ขอบคุณครับ เยี่ยม จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ ลูกออสน้อย เต็มคำเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ แจมแจม จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ เต่างอยสีเหลือง ไปสวยๆนะครับ ลักษณะหมายนะครับ แมคโครขุดไว้ใหม่ นี่นะครับ ลูกออสสีแดงนะครับ จัดไปไซส์สวยๆนะครับ หมายไหนกัด ไม่ค่อยอยู่ใช้ลูกออสลงเลยนะครับ ปลาไม่ค่อยระแวงนะครับ เบ็ดกัด ติดเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ เป็นเหยื่อใหม่นะครับ เป็น ลูกออสสีเขียวนะครับ เมื่อกี้สีแดง ลูกออสสีแดง พลีชีพไปแล้วครับ อยู่ปลายไม้นู่น ปลายต้นหญ้านู่นนะครับ ดึงไม่ออกดึงขาดไปเลยแล้วก็เอา คาทูล่า สองพันยี่สิบมาครับเมื่อกี้ตัวโทมนะ สายอ่ะสายช็อค ขาด ขี้เกียจมัดนะครับ ก็เลย เอาตัวนี้มา ใส่แทนนะครับ ครับคาทูล่า โอเคนะครับ เจอแล้วนะครับ เต่างอยสีเขียว ไซส์สวยๆนะครับตัวนี้ เข้าเล่มเดียวนะครับ อยู่เลยนะครับ โอเคนะครับ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายวิดีโอไว้ เต่างอยสีแดงนะครับ เต็มคำ สวยๆนะครับ โอเคนะครับ นะครับเต่างอยสีแดง สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับ หลังจากตกปลาเหนื่อยแล้วนะครับ อ่า นี่ครับข้างทางถนนใหญ่ วันนี้เรามาเจอผลไม้ ในวัยเด็กนะครับ ไม่ได้กินนานแล้ว ดูนะครับว่าเป็นลูกอะไร สมัยเด็กๆนี่ กินประจำนะครับ จากกลับจากโรงเรียนหรือว่าตอนไปโรงเรียนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ยังเหลืออยู่ลูกหนึ่ง พุทรานะครับ หล่นเต็มไปหมดเลย อาหารเด็กบ้านนอกนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูหวานไหม หวานนะครับแต่ว่ามีหนอน ยังมีลูกใหม่ ยังเขียวนะ อืม หวานนะครับ ใช้ได้เลย ออกหมายตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ กินกาแฟไปแก้วเดียวเอง แวะพักนะครับ ข้างทางต้น ย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้นะ มันหล่นเยอะแล้วนะครับ หล่นตามพื้นนะ เดี๋ยวให้ดูให้ดูตรงพื้นนะครับ นี่นะครับหล่นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะคัดไซส์ลูกไหนที่มันดูไม่เปื้อน มาไม่ทันนะครับ อุ้ย โอ้ ลึกนะครับ นี่นะครับเห็นไหม หล่นเต็มไปหมดเลย พุทราไทยนะครับ สมัยเด็กๆนี่อาหาร ประจำของผมเลยนะครับ ตอนสมัยยังไม่เข้าวงการ เยอะเลยนะครับ น่าเสียดายนะครับร่วง มีหนอนเยอะ อยู่ติดถนนบางนาตราดเลยนะครับ หากินยากนะครับ ถ้าไม่ไปซื้อตลาด โอเคนะครับ ขอบคุณครับ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ เต่างอยสีฟ้า เต็มคำเลยไซส์สวยๆนะครับ นี่ริมถนนเลยนะครับ ไซส์สวยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อยางรุ่นเต่างอย กินทุกสีนะครับ สวยงามนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ นี่ติดถนนเลย อีกหนึ่งแต้มนะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับตัวนี้ กัดตรงนี้ หน้าโรงงานครับโรงงานอะไรไม่รู้นะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ เต่างอยสีน้ำเงินนะครับ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ ลูกออสสีเหลือง ขึ้นมาข้างบนหลุดพอดี มันกัดชายฝั่งนะครับริมตลิ่ง วัดกระเด็นขึ้นมาเลยนะ ไซส์สวยๆนะครับ ลูกออสสีเหลืองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อยางรุ่นเต่างอยกับ ลูกออสน้อย แพ็คคู่นะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ กัดดีนะครับกัดเป็นติดนะครับ เรียบด่วนนะครับ กัดตรงนี้น้ำน้อยๆนี่ครับ แทบจะเห็นหลังปลาเลยนะครับ สวยงามนะครับ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ ลูกออสน้อยสีเหลืองอีกแล้ว วัดขึ้นมาหลุดกระเด็นขึ้นมาเลยนะครับ ไซส์สวยๆนะครับ นี่กัดตรงนี้นะครับ ลากลากมาอยู่กัดตรงปลายผักกระเฉดนี่นะครับ ยกขึ้นเลยนะครับ ไซส์สวยๆนะครับ ลูกออสน้อยสีเหลืองนะครับ กัดเป็นติดนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณครับ เลียบทางด่วนนะครับ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ ลูกออสน้อยสีเหลือง เต็มคำเลยนะครับดูนะครับ ไซส์สวยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เหยื่อยางค่ายพัดฟิชชิ่งรุ่นเต่างอยแพ็คคู่ลูกออสน้อยนะครับ ราคาชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับมีสองตัวมี เต่างอย สามจุดเก้า กับ ลูกออสน้อย สองจุดเก้า นะครับ กัดเป็นโดนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เลียบทางด่วนนะครับ จัดอีกแล้วนะครับ ไซส์สวยๆตัวนี้ เต็มคำอีกแล้วนะครับ ตรงนี้สามตัวติดแล้วนะครับ เจอกับลูกออสสีเหลือง เต็มคำเลยนะครับ หมานจริงวันนี้ สิบกว่าตัวแล้วนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับฝากไว้ด้วยนะครับ มีตัวเป็นโดนนะครับ นี่หมายน้ำน้อยๆอย่างนี้ ตรงนี้สามตัวติดแล้วนะครับ ยืนตีที่เดียวนี่แหละครับ เจอลูกออสไปอยู่เลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ